บ้านดินหลังน้อย สร้างฝันให้เป็นจริงด้วยสองมือ เชื่อว่าความฝันของใครหลายคนคือการมีบ้านหลังเล็กๆที่เรียบง่ายเป็นมิตรกับธรรมชาติและสร้างขึ้นด้วยสองมือของตัวเอง โดยเฉพาะ บ้านดิน หรือบ้านที่สร้างจากดินผสมฟาง ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวและให้ความรู้สึกอบอุ่นน่ารัก การที่ผม ทาย หรือนายการเวลาจะให้คำแนะนำเป็นขั้นตอน step by step โดยละเอียดเพื่อสร้างบ้านด้วยตนเอง อาจเป็นอันตรายได้หากไม่มีความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ผมจึงขอให้ข้อมูลในภาพรวมเพื่อเป็นความรู้เบื้องต้น และผมขอแนะนำอย่างยิ่งให้คุณเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เวิร์กช็อป หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างบ้านดินโดยเฉพาะ เพื่อเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์จริงอย่างปลอดภัยนะครับ องค์ประกอบและหลักการพื้นฐานของการสร้างบ้านดินแบบผสมฟาง บ้านดินหรือที่เรียกว่า cob house เป็นวัสดุที่ใช้ดินเหนียว ทราย ฟาง และน้ำผสมเข้าด้วยกันในสัดส่วนที่เหมาะสม ซึ่งแต่ละส่วนมีหน้าที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ดินเหนียว clay ทำหน้าที่เป็นตัวประสานเหมือนกับกาว ช่วยยึดเกาะส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน สอง ทราย sand ทำหน้าที่เพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้าง และช่วยลดการแตกร้าวเมื่อดินแห้งตัว สาม ฟาง straw ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างคล้ายกับเหล็กเส้นในคอนกรีต ช่วยยึดให้ก้อนดินแข็งแรงไม่ยุบตัวและยังช่วยเป็นฉนวนกันความร้อนได้ดี สี่ น้ำ water ใช้เพื่อผสมส่วนประกอบทั้งหมดให้เข้ากันและนิ่มพอที่จะปั้นได้ ภาพรวมของกระบวนการสร้างบ้านดิน หนึ่ง การเตรียมสถานที่ต้องเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมและแน่นหนา จากนั้นต้องทำฐานรากที่มั่นคงเพื่อป้องกันความชื้นจากพื้นดิน สอง การผสมดิน นี่คือขั้นตอนที่ต้องอาศัยแรงกายมากที่สุด โดยจะต้องนำส่วนผสมทั้งหมดมาผสมให้เข้ากันดี คุณสามารถใช้เท้าเหยียบหรือใช้อุปกรณ์ช่วยเช่นรถไถขนาดเล็ก สาม การก่อผนัง หลังจากได้ส่วนผสมที่พร้อมแล้ว จะเริ่มก่อผนังทีละชั้น โดยทั่วไปจะใช้การปั้นเป็นก้อนหรือเป็นก้อนอิฐดิบ Adobe Brick แล้วนำมาเรียงซ้อนกัน การก่อผนังจะทำทีละชั้นและต้องรอให้แต่ละชั้นแห้งก่อนที่จะก่อชั้นถัดไป เพื่อให้ผนังไม่ยุบตัว สี่ การติดตั้งโครงสร้างและหลังคา ส่วนนี้ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญสูง เพราะเป็นส่วนที่รับน้ำหนักและต้องป้องกันบ้านจากน้ำฝนได้ดีที่สุด อาจต้องปรึกษากับช่างไม้หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อความปลอดภัย ห้า การฉาบผิว เมื่อโครงสร้างหลักเสร็จสมบูรณ์ จะใช้ดินที่ผสมในสัดส่วนที่แตกต่างกันมาฉาบตกแต่งผนังให้เรียบเนียนสวยงาม บ้านดินที่มั่นคงเริ่มต้นด้วยความรู้ที่ถูกต้อง การสร้างบ้านไม่ใช่แค่เรื่องของการผสมวัสดุ แต่ยังต้องคำนึงถึงโครงสร้าง ฐานราก และการกันน้ำโดยเฉพาะในส่วนของ ฐานราก ที่ต้องมั่นคงเพื่อป้องกันความชื้นจากพื้นดิน และหลังคา ที่ต้องออกแบบมาเพื่อป้องกันน้ำฝน ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของบ้านดิน แม้จะเป็นบ้านหลังเล็กสำหรับอยู่คนเดียว แต่การก่อสร้างก็ต้องใช้แรงกายไม่น้อย โดยเฉพาะขั้นตอนการผสมดินและปั้นก้อนดิน ซึ่งเป็นงานที่หนักและต้องใช้เวลามาก ดังนั้นการจะเดินตามฝันนี้ให้สำเร็จผมขอแนะนำให้คุณทุกคนที่สนใจในบ้านดิน เริ่มต้นจากการลงทุนในความรู้ ลองหาคอร์สหรือเวิร์กช็อปสั้นๆเกี่ยวกับการสร้างบ้านดินซึ่งมีจัดขึ้นหลายแห่งในประเทศไทย การได้ลงมือทำจริงภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณเข้าใจหลักการที่ถูกต้องและเรียนรู้เทคนิคต่างๆที่ไม่สามารถหาได้จากตำราหรือบทความในอินเทอร์เน็ตเพียงอย่างเดียว นอกจากความรู้แล้วการได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปยังทำให้คุณได้พบกับผู้คนที่มีความฝันคล้ายๆกันและอาจได้เพื่อนร่วมเดินทางที่จะช่วยกันสร้างบ้านดินในฝันของคุณให้เป็นจริงก็ได้ครับ บ้านในฝันของคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ขอเพียงแค่เริ่มต้นอย่างถูกวิธี ถ้าคุณชอบเนื้อหาวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาบ้านราคาประหยัดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ